พี่น้อง <laughs> พี่น้อง ข่อยกำลังสิคั่วหมากพริกพี่น้อง คั่วหมากพริก นี่เห็นบ่ คั่วหมากพริก ข่อยสิตำแจ่วหมากพริกพี่น้องนี่ มีกระเทียม มีมะเขือเครือ มะเขือเทศนั่นล่ะพี่น้อง มะเขือเทศน้อย แล้วก็หมากพริก หอมแดงพี่น้อง ย่างให้มันสุก นี่แหม ย่างให้มันหอม แล้วก็สิตำแจ่วหมากพริกดิบนี่ล่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีลวกผักพี่น้อง มื้อนี้เมนูง่ายๆ เนาะ ลวกผักมีต้นหอมกับผักกาดดอกพี่น้อง แล้วก็ทอดปลาสลิด ปลาสลิดประมาณนั่นห้าโตพี่น้อง ตัวละ 25 บาท ห้าโต แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะ นี่ อายทวนๆ เลยพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวพร้อม กำลังสิสุก นี่พี่น้อง <laughs> ข่อยถ่ายแต่ทางนั่นแปนๆ นะ ทางฮกข่อยบ่ถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้อง นี่ปลาสลิดเฮา แซ่บๆ นำกัน มื้อนี้ลองถ่ายแนวนอนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนกินข้าวบ่รู้ว่าข่อยสิถ่ายได้บ่บุแนวนอน ข่อยสิพยายามตั้งกล้องพี่น้องเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวข่อยขออนุญาตทำกับข้าวก่อนนะพี่น้องนะ โอเคเด้อพี่น้อง พ้อกันตอนกินข้าว สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ 28 แล้วพี่น้อง มื้อนี้วันจันทร์ที่ 28 แล้วพี่น้อง 28 29 30 โอ้ย อีก 2 มื้อเงินก็ออกแล้วพี่น้อง ทุกข์ยากลำบากหลาย ก่องข้าวน้อยคือเก่า <laughs> พี่น้อง มื้อนี้ข่อยพากินทอดปลาสลิดเด้อพี่น้องเด้อ ปลาสลิดสามตัวเห็นปะ แล้วก็ตำแจ่ว ตำแจ่วหมากพริก แจ่วพริกดิบพี่น้อง แล้วก็มีผักนี่ ผักกาดดอกกับลวกต้นหอมพี่น้อง นี่ลวกต้นหอม เห็นบ่ ลวกต้นหอม แล้วก็มีหมากแตง มีหมากแตง มีมะเขือ เท่านี้ล่ะพี่น้อง กินง่ายๆ แซ่บๆ เนาะ ข่อยหิวข้าว พี่น้องเอ้ย มาเด้อกินนำกัน ก่องข้าว แซ่บๆ นำกันนะพี่น้องเนาะ เผ็ดๆ ด้วยวันนี้ 2 ทุ่ม 15 แล้วพี่น้อง ข่อยซิมแจ่วหมากพริกดิบก่อน แต่ว่าเผ็ดสุดยอดเลยนี่ แจ่วพริกดิบเห็นปะ ปาดโธ่ คือแซ่บแท้ <laughs> แซ่บคักเลยพี่น้องเอ้ย ลวกต้นหอมพี่น้อง มื้อนี้ข้อยตั้งกล้องแนวนอนนะพี่น้องเด้อ หน้าข้อยตรงบ่บุ ข้อยก็พยายามเบิ่งมุมกล้องอยู่พี่น้อง คันเบิ่งมุมกล้องผิดหน้ามันสิเบี้ยว <laughs> พี่น้องยังแซ่บเลยไหม นี่ทอดปลาสลิด มาเด้อกินนำกัน เห็นไหม ทอดปลาสลิด สามโต ข้อยอยากไหม ตัวละ 25 บาทพี่น้อง แซ่บครับ มา ลวกต้นหอมพี่น้อง เห็นไหม แจ่วพริกดิบ อีเฮงมาควักข้างข่อยอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ <laughs> ข่อยย่านข่อยได้ตีหมาอีกอยู่มื้อนี้ก็ได้ ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งยักษ์พี่น้อง ข่อยว่ามันผักคะน้า ต้นใหญ่ๆ ว่ามันต้นคะน้าเว้ย หิวข้าว มาเด้อ มาเด้อ 2 ทุ่ม บ่ได้เดิกดอกมื้อนี้ 2 ทุ่มหน่อยๆ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาพี่น้องนะ ทอดปลาสลิด ปลาสลิดบางบ่อด้วยนี่พี่น้อง อย่างมันเลยนะ แจ่วพริกดิบ ผักกาดดอก หัวข่อยสิขาดแล้วเด้อพี่น้อง ข่อยย้อนกลับมาให้จักหน่อยก่อน หัวมันขาดนะ ตั้งบ่เป็น หิวข้าว มื้อนี้ข่อยก็หยุดแล้ว แต่ว่าข่อยไปเฮ็ดงานพี่น้อง ใกล้สิผ่อนคลายแล้ว เดือนหน้าข่อยก็ผ่อนคลายแล้วพี่น้อง เนาะ เดือนมีนาข่อยจั่งสิสู้ใหม่อีกพี่น้องเอ้ย บัดนี้ มีนา เมษา พฤษภา ข่อยสิเอาเงินแสน <laughs> 3 เดือนให้มันได้ 200,000 ไปเลยพี่น้องเอ้ย ขายของขายพัดลมฮ้อนๆ เด้อปีนี้ ฮ้อนๆ 45-50 องศาไปเลย จัดหนักไปเลย ให้โควิดมันตายไปเลย <laughs> ขายพัดลมขายตามฤดูกาลนะพี่น้องเนาะ ข่อยก็ภาวนาให้โลกมันฮ้อนหลายที่สุดนะพี่น้อง <laughs> อย่าซังข่อยเด้อ ข่อยจั่งสิได้เงินหลาย ถ้าหน้าหนาวข่อยก็ขายบ่ได้พี่น้อง มิดอิ่มซิม หน้าฮ้อนข่อยก็ขายดีเนาะ เข้าใจกันแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> ก็เว้าไปซั่นละ กรอบดีดี มาเด้อ มาเด้อ บ่ายนำข่อย กินบ่เบิดดอกพี่น้อง เน้นผัก ต้นหอม เห็นไหม ยังแซ่บเลยไหม ปลาสลิดน่ะ ผู้อยู่ต่างประเทศก็สิบ่ค่อยได้กินนะพี่น้องเนาะ มันหายากเนาะ ปลาสลิดเนาะ คันมีก็สิแพงปะโถละข่อยว่า คันอันหมู่อยู่ต่างประเทศข่อยกินเผื่อแล้วเด้อ ปลาสลิดพี่น้อง กินเผื่อแล้วนะจ๊ะ ปลาสลิดบางบ่อ มันๆ
บางบ่อก็อร่อย
พี่น้อง ข่อยแซ่บอีหลีมื้อนี้ เอาพิซซ่ามาแลกก็ไม่ยอมนะพี่น้อง ตำแจ่วบักพริกดิบข่อยยังแซ่บ มา ผักกาดดอก ต้องแซ่บไหม คันกินบ่เบิดข้อยสิเอาไปกินมื้ออื่นอีกพี่น้อง ห่อไปกินมื้ออื่น อร่อยมาก แซ่บเวอร์อะ ยังมันเลยอะ ปลาสลิดบางบ่อ พี่น้อง หลังปีใหม่พ้อกันเต็มๆ เลยเด้อกับข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยมาหาทุกมื้อละหลังปีใหม่ แล้วข่อยก็สิไปเยี่ยมทุกบ้านพร้อม หลังปีใหม่ข่อยสิไปทุกบ้านเลยพี่น้อง เนาะ บ้านใดบ่เคยไปข่อยก็สิไป หมากแตงจักคำก่อน ซื้อมาแล้วสิว่าบ่กิน เนาะ เห็นปะ ตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง มา แจ่วพริกดิบ เมนูนี่ข่อยสุดยอดเลยวะ <laughs> แซ่บ คันมุมกล้องบ่ตรงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยบ่ถนัด แต่ว่าข่อยพยายามอยู่ ข่อยกำลังพยายาม พยายาม เราต้องทำได้สิ เนาะ อันใดบ่เคยเฮ็ด เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันได้เด้อพี่น้อง <laughs> ลองมันเบิดทุกอย่าง คลิปที่ข่อยอยากลง แต่ว่าข่อยบ่กล้าลงก็มีเด้อพี่น้อง <laughs> ผีบ้าผีบอข้อยบ่กล้าลงก็มีเด้ ลางเทื่อถ่ายไว้แล้วก็บ่ได้ลง อยากอาย มา หมาไปเฝ้าน้องข้อยละ อีดำมีอีเฮง อร่อยมาก กวางตุ้งข้อยอยู่ไสเบิด กวางตุ้ง แซ่บ นะ ปลาสลิดสดดีดี บ่มีกลิ่นตูกลิ่นหมังเลยพี่น้อง เนื้อแน่นๆ เนื้อแน่นๆ กรอบๆ เลยอ่ะ แจ่วปลาแดก กินอิ่มแล้วข้อยก็สิไปหาอาบน้ำอาบหนองเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องเด้อบัดนี้ พวกเจ้าเตรียมโตเด้อพี่น้อง ข้อยสิไปเคาะประตูบ้าน <laughs> น้ำแซ่บเลยไหม น่าสิเหลือตัวหนึ่งพี่น้อง ไว้กินมื้ออื่น กินบ่เบิด อร่อยมาก มา ว่าสิกลับบ้านเดือนหน้าก็บ่ได้กลับนะพี่น้องเนาะ พุ้นละบัดทีนี้ คันบ่ได้กลับมกราก็สิเป็นกรกฎาเลยข้อย ว่าสิไปให้ช่างเบิ่งว่าเฮ็ดหม่องหั้นหม่องนี้ดอกพี่น้อง บ่ได้ไปซ้ำ คันสั่งทางโทรศัพท์ก็บ่ถูกใจเจ้าของ แซ่บ กรอบดีครับ จ้องพริกเนาะ <laughs> เบิดแล้ว เห็นไหม ลวกต้นหอม พี่น้อง เขากินให้มันเบิดตอนนี้เขาก็สิอิ่มแล้วล่ะ เสียดายไหม เทิงก้างเทิงหยังข้อยหยำเบิดเลยพี่น้อง ทอดกรอบๆ ไหม ก้างกรอบๆ หยำมันเบิดเลย ผู้ใดโทรมาอีกวะ เดี๋ยวรับโทรศัพท์ให้นะ เขาเดี๋ยว ผู้ใดโทรมาไปลูก คั่นรายการกันเว้ย เดี๋ยวโทรกลับ
สวัสดีค่ะ ฉันเอง เหนียว บ่มี
พี่น้อง ข้อยอิ่มแล้ว จะค้ำก่อน คำสุดท้ายพี่น้อง อิ่มแล้วบัดนี้ กินน้ำก่อน ทั้งอิ่มทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย เนาะ มื้อนี้ข้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ปีหน้ามาหาเบิดปีเลยพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ บ๊ายบาย